สวัสดีค่ะ วันนี้โซเฟียจะพาทุกคนไปเก็บเห็ดนะคะ
เก็บเห็ดอยู่ไสเนาะกระตาเนาะ กระตาก็มีดมีบ่นี่
ถือเอาก็ได้
โซเฟียเสียวยังใส่เอาเนาะโซเฟียนะ เห็นไหมครับ ใส่ใส่ใส่ โอ้ เมียนอีหลีเมียนอีหลี โถ มีจักดอกละโซเฟียมีจักดอกละนี่โอ้ดอกที่หนึ่งนะครับ อีก
นี่ดอกที่สอง
โอ้นี่คือดอกที่สอง
นี่ดอกที่สาม
โอ้ไหนดอกที่สามครับ ใช้ดอกที่สามอยู่ซ้าย โอ้ ใส่สี่เบิ่งดูดอกที่สามอยู่หม้องไหน สี่ต่ำๆเนี้ยบ่เห็นไหมทางสี่ยังเห็นเลยเขาไป ผู้พาหาก็ได้ โอ้โอ้อยู่พี่อยู่พี่โอ้อยู่พี่คือดอกที่สาม โอ้ เดี๋ยว
ตาดี
โซเฟียเดี๋ยวซ่าเก็บเห็ดมาสิหาเห็ดเก่งเลย
แล้วก็เก็บ
เอาเงี้ยวมา
เอายังเอาไม่ปะล่ะ
ไม่ต้อง